สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็พาพี่ๆเพื่อนๆนะครับมาดูข่านะครับ สำหรับสายพันธุ์ข่านี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ข่าเหลืองนะครับที่เขาไปทำมาม่า พันธุ์ข่าในประเทศไทยส่วนมากทุกวันนี้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณสักสามสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นข่าไทยพื้นเมืองแล้วก็เป็นข่าที่ทำมาม่านะครับข่าไทยพื้นเมืองนะครับที่ เขามานิยมกันก็จะมีใช้ในการต้มทำยาแล้วก็แต่ทำยานะครับจะเหมาะมากนะครับถ้าเป็นข่าไทยลักษณะหัวจะมีลักษณะเล็ก แต่ว่าข้อด้อยของเขาก็คือ เขาจะ มีเสี้ยนนะครับถ้าเขาแก่มากจะรับประทานไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่แต่นำไปทำยาหรือทำลูกประคบ ในส่วนส่วนนั้นจะมีความฉุนความแรงที่มากกว่านะครับในตัวนั้นจะเป็นข้อดีของเขาแล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นข่าเหลืองที่เขาไปทำมาม่านะครับ กรณีข่าเหลืองนะครับก็จะมีลักษณะที่ใหญ่ใบใหญ่แล้วก็ลำต้นใหญ่แล้วก็หน่อใหญ่นะครับลักษณะการปลูกวิธีการปลูกก็จะคล้ายๆกันนะครับไม่แตกต่างอะไรกันมาก แต่ส่วนถ้าเกิดว่าเราขายในตลาดทั่วไปนะครับข่าเหลืองจะอยู่ที่ประมาณกิโลละสามสิบ แต่ถ้าเกิดว่าขายให้กับพวกพ่อค้าคนกลางที่เขาไปทำเครื่องแกงไทยที่อยู่แถวๆโคราชนะครับเพื่อนๆลองไป search ในอินเทอร์เน็ตดูนะครับกิโลนึงจะไม่ถึงสิบบาทนะครับแต่ลักษณะ และวิธีการเอาของเขานะครับจะค่อนข้างที่แตกต่างกัน เพราะว่า ในความแตกต่างของเขานะครับก็คือว่า ข่าที่อยู่บริเวณข้างล่างนี้นะครับ ที่อยู่ข้างล่างเนี้ยก็คือหลังจากที่เราขุดอ้อมเป็นวงกลมเสร็จปุ๊บ เขาจะไม่ใช้น้ำนะครับถ้าเกิดว่าขายให้กับพวกพ่อค้าคนกลางที่ ใหญ่ๆเพราะถ้าเกิดว่าเราแช่น้ำหรือเราขุดออกไปที่ มีน้ำติดจะทำให้ชื้นและขึ้นราจะทำให้เน่านี่คือเทคนิคที่เขาไม่ให้ทำเลยนะครับในตัวนี้แล้วก็วิธีการปลูกนะครับเขาจะใช้วิธีการเคาะๆเอานะครับแล้วก็เก็บส่งเลยไม่ให้ดินติดกิโลนึงไม่ถึงสิบบาทนะครับแปดถึงสิบบาทตะไคร้ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูในเฟซในอะไรดูได้นะครับเขาก็ยังรับซื้ออยู่แต่ว่าอีสานเราใกล้สุด ก็น่าจะอยู่แถวโคราชนะครับ ลองดูได้เผื่อเพื่อนๆท่านใดอยากปลูก แล้วก็ ในส่วนส่วนการปลูกนะครับส่วนการปลูกก็คือว่า เทคนิคในการปลูกของผมก็คือว่าผมปลูกลึกลงไปสักประมาณสักยี่สิบเซนนะครับพอแตกขึ้นมาแล้วผมก็ถากหน้าดินแบบนี้นะครับ ถากหน้าดินผสมหญ้าเลยนะครับเอาหญ้าอะไรผสมเลยแล้วก็มาโปะมาปลูก อายุเวลาของเขา ห้าหก เดือนก็จะเริ่มแตกแล้วนะครับในตัวนี้ส่วนในตัวนี้ผมจะ เอาไปรับประทานนะครับเป็นข่า ข่าตัวนี้ผมว่าผมจะไปรับประทานดู ดอกข่า ส่วนตัวเราก็ชอบกินนะครับ ชอบกิน แต่ว่าผมจะชอบกินในลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเอาไปรับประทานเป็นเมนูไหนมั่ง แต่ส่วนผมนะครับ ผมชอบเอาไปนึ่ง แล้วก็มากินกับพวกป่นแจ่ว แจ่วปลาแดก อะไรพวกนี้ น้ำพริก พวกนี้ ส่วนบางคนใช้ต้ม ต้มไก่ ต้มปลาพวกเนี้ย เขาก็จะเด็ดพวกอ่อนๆอย่างเงี้ยใส่ ซึ่งมีลักษณะของเขาก็จะมีความเผ็ดหน่อยๆ เวลากินต้ม เวลากินอะไรพวกเนี้ย คลิปวิดีโอนี้ผมว่าผมจะมาเก็บไปกินก็เลยลองมาแชร์กับเพื่อนๆ เผื่อจะมีประโยชน์อะไรต่างๆ แล้วก็ส่วนวิธีการตัดนะครับ วิธีการตัด ตัดหรือขุดไปปลูกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้นานเกินจนเขารากลอย รากลอยแบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะที่รากลอยแบบเนี้ย เขาก็จะเริ่มตายละ อันนี้เดี๋ยวก็จะขุดไปปลูกใหม่ เนี่ย เขาจะเริ่มตายละ ถ้าเพื่อนๆดูนะครับ เนี่ย จะเริ่มตายละ มันตายของมันเองนะครับ ในตัวนี้ก็คือมันแก่จัด แล้วก็มันก็ครบกำหนดเวลามันก็จะตาย แล้วก็ส่วนหน่ออื่นนะครับ หน่ออื่นที่อยู่ติดอยู่ข้างๆกันเนี่ย ที่เป็นหน่อเล็กๆ หน่อหนุ่ม หน่อสาวของเขา เขาก็จะเริ่มแตกข้างออกมาใหม่ กอนี้นะครับ ผมลองตัดดู ตัดก็คือตัดทั้งสุมเลย ตัดแบบเกลี้ยงลงอย่างนี้เลย ก็คือของเก่าจะตาย แล้วก็เริ่มแตกขึ้นมาใหม่ เราควรจะทำความสะอาดก่อนนะครับ ทำความสะอาดโคนต้นเขาก่อน แล้วจึงเอามาพวกหน้าดินหน้าอะไรมาถากมาปลูกใหม่นะครับ ในตัวนี้ ก็จะเป็นรุ่นต่อไปอยู่ได้อีกประมาณสักแปดเดือน แต่ว่าผมก็จะเริ่มขุดออกไปละ เริ่มขุดออกไปขยาย เพื่อไว้กินหน่อ แล้วก็ไว้กินนั่น ส่วนหน่อที่แตกออกมาใหม่ๆที่เป็นหน่อพวกเล็กๆ อย่างนี้นะครับ หน่อเล็กๆ หน่อพวกออกมาใหม่ๆเนี่ย เราก็ไปต้มพวกข่าไก่อะไรต่างๆได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ชอบกินปลา ปลาเค็มนะครับ ปลาทูเค็ม เพื่อนๆลองใช้ใบตัวเนี้ย ลองไปห่อปลาทูเค็มดูนะครับ แล้วลองเอาไปปิ้ง ลองเอาไปปิ้งไปย่างดู ลักษณะความหอมของใบข่านะครับ จะทำให้ปลาทูเค็มสามารถที่จะอร่อยขึ้นได้ นี่ก็เป็นสูตรโบราณที่พ่อแม่พากินนะครับ แล้วก็อยากมาแชร์ต่อดูนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะใช้ใบของเขาเนี่ยเอาไปทำเมนูไหนได้มั่ง หรือเอาไปทำอะไรกินได้มั่งก็มาแชร์คอมเมนต์บอกต่อกันด้วยนะครับ จะได้มาทำอาหารกินแล้วก็มาแชร์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ช่องพวกเราก็เป็นช่องเพื่อนๆที่หลายๆคนที่ทำการเกษตร แล้วก็มีการมาแชร์มาแบ่งปันความรู้กันนะครับ ก็จะได้ความรู้อะไรแปลกๆใหม่ๆ อย่างตัวผมเองก็เป็นเกษตรมือใหม่ก็หัดลองทำนู่นทำนี่ดู ก็จะได้มีความรู้เพิ่มเติมขึ้นไป นี่ก็เป็นส่วนที่เขาออกใหม่นะครับเพื่อนๆ ส่วนที่เขาออกใหม่จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย แล้วก็แทงยอดออกเป็นพวก ดอกข่าอ่อน แต่ในลักษณะอย่างนี้ก็จะถือว่าอร่อยนะครับ ไม่รู้ผมว่ามันน่าจะ เด็ดออกได้เลยเออมันก็อ่อนดีอยู่ เด็ดออกได้เลย เนี่ยเวลาเราเราไปรับประทานก็ สามารถที่จะเด็ดออก อย่างช่วงหน้านี้ก็จะฝนตกมาเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับที่ฝนตกในเขตภาคอีสานจังหวัดนครพนม ฝนก็จะเริ่มตกลงมาละครั้งหนึ่ง ก็ทำให้พืชผัก ของต่างๆก็สามารถที่จะรับประทานได้ง่ายแตกใบอ่อนแต่จะมีปัญหาในหน้านี้ก็คือต้นหอมผักชีก็หาอะไรมาคุมแล้วก็มาปลูกเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอลองปลูก ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าปลูกไว้แค่พอกินนะครับไม่ใช่ว่าการขายบางทีเราไปซื้อช่วงนี้ก็แพง ยิ่งถ้าเกิดว่าคนทำกับข้าวหรืออะไรต่างๆก็จะ ค่อนข้างที่จะ ราคาแพงแล้วก็ใส่น้อยก็ไม่อร่อยนะครับสำหรับคนที่มีสวนมีไร่อยู่แล้วก็ใส่ใส่เครื่องถึงๆหน่อยถ้าเครื่องไม่ถึงก็จะไม่อร่อยนะครับสำหรับผมไหวแลบสิบสามนะครับก็ได้พวกหน่อ ข่าหน่อ ได้พวก ยอดข่าได้พวกอะไรข่าไปกินนะครับในวันนี้ก็มาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับดอกข่าดอกอะไรพวกนี้นะครับ สำหรับผมไหวเล็บสามหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยสำหรับคนชอบทำเกษตรนะครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ